CIB เปิดปฏิบัติการจบเกมส์กลโกงภาษี ชัดดาวน์เครือข่ายฉ้อโกงภาษีมูลค่าเพิ่ม ความเสียหายกว่า 2,100 ล้านบาท 14 พฤศจิกายน 2568 ตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจ ส่วนที่กำลังร่วมกับกรมสรรพากรเข้าตรวจค้น 11 จุดในพื้นที่ 4 จังหวัด ได้แก่จังหวัดตาก เชียงใหม่ ลำปาง และกรุงเทพ จับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับได้ 9 ราย และตรวจค้นสถานประกอบกิจการตามหมายค้น 2 จุดได้แก่ในพื้นที่จังหวัดตาก ทางตำรวจบก.ปอศ.และกรมสรรพากรได้ร่วมกันสืบสวนสอบสวนตรวจสอบการกระทำความผิดของเครือข่ายฉ้อโกงภาษีของนายสอนามสมมุติกับพวก ซึ่งได้ใช้เครือญาติและพนักงาน จดจัดตั้งร้านค้าและบริษัทที่เป็นผู้ประกอบการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม แล้วแซงทำการซื้อขายสินค้าระหว่างกันเป็นทอดๆ โดยไม่มีการซื้อขายกันจริง เพื่อเพิ่มมูลค่าของสินค้าในแต่ละทอดให้สูงขึ้น ส่งผลให้ภาษีมูลค่าเพิ่มมีจำนวนที่สูงขึ้นตามมูลค่าสินค้าจากนั้นใช้บริษัทที่จดทะเบียนส่งออกที่เป็นเครือข่ายของตนเองทำการซื้อสินค้าทอดสุดท้ายที่ราคาสูงเกินจริง แล้วส่งออกสินค้าไปยังประเทศพม่า เพื่อสร้างภาพของการส่งออกสินค้า โดยใช้สิทธิยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มจากการส่งออกสินค้า แล้วขอคืนภาษีมูลค่าเพิ่ม จากภาษีซื้อของมูลค่าสินค้าทอดสุดท้ายอันเป็นเท็จจากกรมสรรพากร ซึ่งสร้างความเสียหายต่อรัฐเป็นจำนวนเงินกว่า 1,100 ล้านบาท ซึ่งต่อมาในเดือนมิถุนายน 2568 ตำรวจบก.ปอศ.ได้ร่วมกับกรมสรรพากรเปิดปฏิบัติการปิดเกมกลโกงภาษี โดยขออนุมัติศาลเพื่อออกหมายจับผู้ต้องหาในเครือข่ายของนายสจำนวน 10 ราย และขออนุมัติศาลออกหมายค้น เพื่อเข้าตรวจค้นสถานประกอบกิจการจำนวน 14 จุดในพื้นที่ 3 จังหวัด ได้แก่จังหวัดตาก เชียงใหม่ และกรุงเทพ พร้อมกันนั้นได้ตรวจยึดอุปกรณ์โทรศัพท์มือถือและคอมพิวเตอร์จำนวน 51 เครื่อง และเอกสารทางบัญชีกว่า 100,000 ฉบับจากความสำเร็จในการปฏิบัติการกวาดล้างเครือข่ายฉ้อโกงภาษีในเฟสที่ 1 เจ้าที่ยังได้ร่วมการสืบสวนตรวจสอบพฤติกรรมของกลุ่มเครือข่ายนี้เรื่อยมา จนพบพยานหลักฐานเพิ่มเติม กล่าวคือพบร้านค้าและบริษัทของกลุ่มเครือข่ายอีก 7 แห่ง ที่ใช้แผนประทุษกรรมในลักษณะเดียวกัน ในการฉ้อโกงภาษีมูลค่าเพิ่ม แต่ที่แตกต่างออกไปจากเฟสที่ 1 คือ พบจำนวน 2 บริษัทที่ไม่ใช่บุคคลในเครือญาติ หรือพนักงานของนายสเหมือนในครั้งก่อนแต่เป็นบริษัทนอกเครือข่ายที่มีการประกอบกิจการจริง มีหน้าร้านมีสินค้าจริง แต่พบว่ามีการออกใบกำกับภาษีที่ไม่มีการซื้อขายสินค้าให้แก่กันจริง กับบริษัทส่งออกของเครือข่าย โดยตรวจพบว่ามีการนำใบกำกับภาษีที่เหลือจากการออกให้บุคคลธรรมดาที่ไม่มีการจดภาษีมูลค่าเพิ่ม แล้วออกให้กับกลุ่มร้านค้าของเครือข่าย อีกทั้งยังพบว่ามีการออกใบกำกับภาษีให้กับกลุ่มเครือข่าย โดยรับค่าตอบแทนหรือการขายบิล จากการตรวจสอบบริษัทส่งออกในเครือข่ายทั้ง2บริษัทพบว่ามีการจดจัดตั้งขึ้นในช่วงต้นปี 2565 แต่กลับมียอดการขอคืนภาษีมูลค่าเพิ่มจากกรมสรรพากร เฉพาะห้วงปี 2565 ระยะเวลาประมาณ 6 เดือน เป็นเงินจำนวนกว่า 60 ล้านบาท และจากการประเมินภาษีของทั้งเครือข่ายที่ได้ตรวจพบจากการขยายผลเพิ่มเติมในครั้งนี้ พบว่ามีมูลค่าความเสียหายเป็นจำนวนเงินกว่า 1,000 ล้านบาท ตำรวจจึงได้ดำเนินการรวบรวมพยานหลักฐานและยื่นคำร้องต่อศาลอาญาเพื่อขอหมายจับผู้ต้องหาเพิ่มเติมอีก 9 ราย และได้ยื่นคำร้องขอหมายค้นเพื่อเข้าทำการตรวจค้นสถานประกอบกิจการของกลุ่มเครือข่ายอีก 2 จุด ท้ายที่สุดในวันที่ 11 พฤศจิกายน 2568 ที่ผ่านมา เจ้าที่ตำรวจลงพื้นที่ปฏิบัติการปิดฉากเครือข่ายฉ้อโกงภาษีของรัฐ ที่ได้สร้างความเสียหายต่อระบบเศรษฐกิจ และจากการสอบถามคำให้การผู้ต้องหาเบื้องต้น มีผู้ต้องหาบางรายให้การรับสารภาพ และบางรายให้การปฏิเสธ